สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำลายนี้กันนะคะทุกคน นี่ค่ะ ทำลายนี้กันนะ นี่ค่ะ เอาไว้ทำเสื้อหรือถักเป็นกระโปรงหรืออะไรก็ได้นะคะ ตามใจเพื่อนๆนะคะ แอดมินก็จะเอามาแบ่งปันนะคะ วิธีถักลายนี้กันนะคะ ก่อนอื่นเพื่อนๆก็ถักโซ่6นะคะ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ทำเป็นวงกลมนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆทำโซ่1เป็นหลักแรก แล้วก็ทำ x ในช่องนี้ 12 หลักนะคะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 แล้วก็ทำ 4 ก็คือเลื่อนห่วงก็จะได้แบบนี้นะคะ สำหรับตรงนี้เราเดี๋ยวเราค่อยตัด ออกนะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ แถวต่อไปนะคะ แถวที่2นะ แถวที่2เพื่อนๆทำโซ่5นะคะ 1 2 3 4 5 เดี๋ยวก่อนดูกันนะคะ โซ่6นะคะทุกคน โซ่6นะคะ เป็นหลักแรกก็จะได้แบบนี้นะคะ มือแห้ง โซ่6เป็นหลักแรกนะคะ แล้วต่อไปนะคะ เพื่อนๆพันหัวเข็ม3ครั้งนะคะ 1 2 3 4ครั้งค่ะ เพราะว่าเราทำโซ่6นะคะ 4ครั้งแล้วก็ดึงทีละ2นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็พันหัวเข็มอีก อย่างนี้ค่ะ เมื่อกี้แอดมินบอกกี่ครั้งนะ 4ครั้ง เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ พอเพื่อนๆได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เพื่อนๆทำโซ่7 4 5 6 7 แล้วก็พันหัวเข็ม4ครั้งเหมือนเดิมนะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็เอาให้ได้ครบทุกช่องเลยนะคะ 1 2 3 4 แล้วก็พันหัวเข็ม4ครั้งอย่างนี้นะคะ เอาให้ครบทุกช่องเลยนะคะ ทำทั้งหมด3หลักในช่องเดียวกันนะคะ อย่างนี้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้อย่างนี้นะคะ แล้วก็1 2 3 4 5 6 7แล้วก็พันหัวเข็มอีก4ครั้ง ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ หลุด นี่ค่ะ เพื่อนๆทำให้ครบทุกช่องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันแถวต่อไปนะคะ มาต่อกันนะคะ พอเราถึงแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เราทำครบทุกหลักแล้วนะคะ2 4 6 8 10 12 หลักนะคะ แล้วต่อไป เราทำโซ่3นะคะ แบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ เพื่อนๆก็ทำ F นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะ ต่อไป ขึ้นแถวที่3นะคะ เดี๋ยวเราทำโซ่นะคะ2 4 6 8 9 โซ่9นะคะ ให้ครบทุกหลัก อย่างนี้ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9อย่างนี้ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำให้ครบทุกหลักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแถวต่อไปกันนะคะ พอเรามาถึงจุดเริ่มต้นแบบนี้นะคะ ต่อไปทำโซ่4 1 2 3 4 แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้ง นี่ค่ะ แล้วก็ดึงรวบทีละ2นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ อย่างนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่5นะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วเพื่อนๆพันหัวเข็ม3ครั้งนะคะ อันนี้เราพัน4ตรงนี้เราจะพัน3นะคะ แล้วเราก็ดึงทีละ2แบบนี้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็พันอีก3ครั้ง แล้วก็ลงไปในช่องเดิมแบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็รวบหมดก็จะได้แบบนี้นะคะ พอรวบหมดแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่7 6 7 อย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ พันหัวเข็ม3ครั้ง ทำ3หลักนะคะ แล้วก็รวบพร้อมกัน อย่างนี้ค่ะ 1 2 อย่างนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่ 1 2 3 4 5 6 7 อย่างนี้ค่ะ แล้วก็พันหัวเข็ม3ครั้ง3หลัก แล้วก็รวบพร้อมกัน 1 2 3 แล้วก็พันหัวเข็ม3ครั้ง ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ แล้วก็โซ่7นะคะ 6 7 แล้วก็พันหัวเข็ม3ครั้ง อย่างนี้ค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็1 2 3 4 5 6 7แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแถวต่อไปกันนะคะ เพื่อนๆทำไปเรื่อยๆเลยจ้า มาค่ะ นี่ค่ะ 2 4 6 7 พอได้7แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ ต่อไป ช่องนี้เราทำไปแล้วอันนึงนะคะ เราก็จะมาทำอีกอันนึงตรงนี้ อย่างนี้นะคะ อย่างนี้พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เพื่อนๆทำ 1 2 3 อย่างนี้นะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้ง ทำ F นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่9 6 7 8 9 แล้วก็ทำ X แล้วก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็ทำ X 1 2 3 4 5 6 7 8 9 อย่างนี้ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 X 1 2 3 4 5 6 7 8 9 X ทำให้ทุกครบทุกช่องเลยนะคะ 1 2 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 อันนี้เราทำแถวสุดท้ายแล้วนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 อันนี้ค่ะ 4 5 6 7 8 9 1 2 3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  4 5 6 7 8 9นี่ค่ะก็ทำไปอย่างนี้เรื่อยๆเลยนะคะมันก็จะได้ดอกสวยมากเลยนะคะทุกคน และอันนี้เป็นไหมคอตตอนนะคะ4 5 6 7 8 9ไหมคอตตอนนะคะเทียบเท่าเบอร์20บ้านเรานะคะ5 6 7 8 9สำหรับเข็มนะคะแอดมินก็ใช้เบอร์2นะคะ 1.50 มิลนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9ก็จะได้เป็นแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9อย่างนี้ค่ะ แล้วก็1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็ถึงจุดเริ่มต้นก็ทำ A ทำ C อย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัดไหมเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆก็จะได้ลายแบบนี้นะคะสวยๆนะคะทุกคน เดี๋ยวเพื่อนๆลองทำดูนะคะแล้วก็เอาไปต่อยอดนะคะว่าเพื่อนๆจะทำอะไรนะคะ ก็จะสวยแบบนี้เองนะคะนี่ค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการถักนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดแชร์ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ